ผมหวาย LAB 13 ครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับ มาดูการทำโรงเรือนเห็ดแบบง่ายๆแล้วก็ขั้นตอนการเก็บนะครับส่วนคลิปที่ผมไม่ได้เอาลงบ่อยนะครับเนื่องจากการปลูกเห็ดนางฟ้าของผมเองนะครับยังเป็นมือใหม่อยู่ผมก็เลยหัดลองทางดูก่อนครับกลัวเพื่อนๆนำไปทำตามแล้วมีการขาดทุนนะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับโรงเรือนนะครับผมจะทำแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ก็คือ ส่วนมากจะใช้เป็นไม้ยูคานะครับไม้ยูคาที่ผมเอามาก็จะเป็นไม้ยูคาที่เขาทำนั่งร้านแล้วก็รื้อออกนะครับส่วนการซื้อก็จะไม่แพงมากมายนะครับหาซื้อได้ตาม ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างบางที่ก็จะมีนะครับ ส่วนข้างนอกนะครับมีหลายคนที่สงสัยนะครับว่าทำไมต้องเอามาคุมนะครับ เนื่องจาก ของผมนะครับไม่มีต้นไม้ ที่ทำให้เป็นร่มเงานะครับผมก็เลยใช้สแลมมาเป็นร่มเงานะครับส่วนสแลมก็จะเป็นสแลมห้าสิบนะครับ นำมาทำเป็นร่มเงากันแดดนะครับให้โรงเห็ดไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ ส่วน จุดที่ผมทำนี้นะครับก็จะมีเป็นของเพื่อนมั่งนะครับจุดจุดนู้นก็จะเป็นบ่อปลานะครับ ก็ได้เริ่มพัฒนากันนะครับส่วนข้อดีของจุดที่ผมมาทำตรงนี้นะครับก็คือข้างหน้าจะติดถนนนะครับส่วนข้างหน้าจะติดถนน ก็คือเราหวังว่าในอนาคตข้างหน้าเราจะมีตลาดที่ ขายได้ในพื้นที่นะครับ ข้างหน้าก็จะติดรถผ่านไปผ่านมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็หวังไว้ว่าเวลาเราทำเสร็จปุ๊บติดป้ายหรือเวลาเราขายข้างหน้าก็จะไม่ได้พึ่ง พ่อค้าคนกลางจนมากเกินไปนะครับ ส่วนมาต่อนะครับพาออกนอกเรื่องส่วนตัว โรงเรือนนี่นะครับที่สร้างอยู่ตรงนี้ก็จะกว้างอยู่ประมาณสามเมตรยาวประมาณสี่เมตรนะครับถ้าจุเห็ดจริงๆจะได้อยู่ประมาณ หนึ่งพัน ก้อนนะครับสำหรับข้อมูลที่ได้ลองทำมานะครับ วันนี้ก็จะเป็นการที่พาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการทำที่ผ่านมาประมาณ เดือนอีกก็อีกประมาณสิบวันนะครับก็เริ่มได้จับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเห็ดนางฟ้าได้ว่า ในการทำเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะ พยายามอธิบายให้เพื่อนๆฟังอย่างละเอียดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นตัว วัดอุณหภูมินะครับเป็นตัววัดอุณหภูมิ อุณหภูมิข้างนอกตอนนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบเก้านะครับ ส่วนอุณหภูมิข้างนอกเนี่ยถ้าสูงในระดับ สามสิบ สามสิบหรือสามสิบห้าเนี่ยเราจะต้องใช้เครื่องพ่นนะครับ เป็นเครื่องพ่นหรือไม่ก็เป็นสายยางที่ฉีดน้ำนะครับเพื่อนๆมาฉีดอ้อมโรงเรือนให้มีความชื้นข้างนอกส่วนหนึ่งแล้วก็ไปฉีดข้างในส่วนหนึ่งส่วนข้างในจะให้อยู่ประมาณไม่เกินสามสิบนะครับเห็ดจะออกดีมากนะครับเพื่อนๆงบประมาณการทำนะครับก็ ถ้าเป็นเราผมกับเพื่อนเอาของเก่ามาประยุกต์ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับโดยประมาณ หลังคาบางคน จะใช้เป็นพวกไผ่หญ้าสังกะสีก็ได้เหมือนกันนะครับพอดีตัวนี้ผมเห็นว่ามันถูกดี ราคาอยู่ที่ประมาณร้อยไม่เกินร้อยห้าสิบนะครับเพื่อนๆใช้อยู่ประมาณสองแผ่นงบประมาณก็จะอยู่ประมาณสามร้อยบาทก็ถือว่าเป็นประหยัดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะพาต่อเข้ามาในโรงเรือนนะครับ ส่วนในโรงเรือนนี้ก็ต้องให้อากาศระบายได้นะครับเพื่อนๆให้อากาศระบายได้ถ้าเกิดปิดทึบเกินดอกเห็ดจะมีความเฉานะครับ อากาศไม่ระบาย เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้ามานะครับ แรกๆที่ผมทำก็คือไม่ค่อยจะออกสักเท่าไหร่เนื่องจากหนึ่งการดูแลรักษาแล้วก็ เทคนิคในการทำก็จะน้อยอยู่ ได้เริ่มผมก็ยังดูใน YouTube เหมือนอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไปศึกษาดูงานจากฟาร์มต่างๆว่าฟาร์มต่างๆที่เขา มีการ ทำเทคนิคก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ จะไม่เหมือนกัน แล้วก็เอามาประยุกต์เอานะครับ ช่วงนี้พอได้ผลงานพอได้ความรู้บ้างก็เลยอยากแชร์เพื่อนๆนะครับ ส่วนที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี่นะครับเป็นเห็ดอยู่ประมาณห้าร้อยก้อน สำหรับห้าร้อยก้อนนะครับเก็บวันนี้นะครับขั้นต่ำว่าไม่น่าจะต่ำกว่าห้ากิโลนะครับ ห้ากิโลส่วนราคาเราก็จะไม่พูดนะครับแต่ละท้องที่ก็จะไม่เหมือนกันมีสูงสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบบาทต่ำสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณหกสิบบาทนะครับ แล้วแต่ ส่วนตัวนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ เป็นส่วนที่ ไว้เอาดักกาวนะครับเอาไว้ติดพวกแมงวีแมงวีจะเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับสำหรับ การเลี้ยงเห็ดนางฟ้าเดี๋ยวจะลอง ถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวให้พี่แพทถ่ายให้ดู อย่างตัวนี้นะครับเขาก็จะเริ่มมากัดก้าน พอมากัดก้านเสร็จปุ๊บเนี่ยจะอยู่ตามดอกพออยู่ตามดอกเสร็จปุ๊บบางทีก็เข้าไปอยู่ข้างในถ้าอยู่ข้างในอย่างนี้เขาก็จะทำให้เชื้อเสียอย่างนี้นะครับ ทำให้เชื้อเสียเชื้อเสียจะมีสองกรณีนะครับกรณีหนึ่งก็คือเขาเข้าไปอยู่อีกกรณีหนึ่งก็คือน้ำเข้า นะถ้าเกิดว่าน้ำเข้านะครับดอกเห็ดนะครับจะเสียเราต้องมาเจาะรูข้างล่างนะครับ ให้น้ำออก ถ้าเราไม่เจาะรูให้น้ำออกก็คือ จะมีปัญหาทำให้เน่านะครับอันนี้ขนาดผมเจาะออกก็ยังออกไม่หมดนะครับต้องลองทำอีก กรณีหนึ่งนะครับ ส่วนการเก็บเห็ดนะครับเพื่อนๆการเก็บเห็ดก็ที่ได้อธิบายเพื่อนๆไปนะครับอย่างตัวนี้นะครับ การเก็บเห็ดหลังจากที่เรา เก็บเห็ดนะครับเราก็จะมีการจับตรงนี้ โคนเขาเรียกโคนเห็ด เสร็จปุ๊บแล้วก็โยกซ้ายโยกขวานะครับโยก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  แล้วก็เอาออกมา แค่นี้นะครับการเก็บเห็ดหลังจากที่เราเก็บเห็ดไปเสร็จปุ๊บเราก็จะใช้ช้อนปลายช้อนมาแค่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  ที่เขาเรียกตีนเห็ดออกนะครับเป็นการทำความสะอาด พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราค่อยฉีดน้ำแต่การฉีดน้ำนะครับเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับ ทั้งความชื้นแล้วก็หลายๆอย่าง อย่างผมยกตัวอย่างอย่างถ้าเกิดว่าเป็นเห็ดนางฟ้านะครับเป็นเห็ดนางฟ้าเนี่ยชอบเย็นชื้น ปริมาณความชื้นได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะดีนะครับแต่ถ้าไม่ได้อย่างต่ำๆก็ต้องอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะดี ส่วนการฉีดนะครับบางคนฉีดเข้าหน้าก้อน ผิด ผิดวิธีนะครับจะทำให้เสียนะครับ นอกจากนี้ไปก็จะมีเห็ดบดด้วยนะครับ ก็จะนี้เห็ดบดก็เริ่มออกแล้วเห็ดบดนี้เอามาลองทางดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงอันนี้เป็นการเปิดหน้านะครับ เก็บไปเมื่อวานนี้แต่ยังออกไม่ดีครับ ลองศึกษาหลายๆอย่างดูนะครับตอนนี้ ส่วนการฉีดเนี่ยสำคัญมากผมใช้เครื่องพ่นนะครับ ส่วนราคาเครื่องพ่นก็จะมีขายอยู่ใน Lazada นะครับราคา น่าจะอยู่ที่ประมาณ ไม่น่าจะเกิน หนึ่งพัน บาทนะครับที่ผมซื้อมา ส่วน การฉีดนะครับเพื่อนๆ เราจะฉีดแบบเอียงๆนะครับ เราจะฉีดแบบเอียงๆให้ เดี๋ยวโดนตากล้องให้ออกมาประมาณขนาดนี้นะครับเพื่อนๆฉีดเอียงๆให้ออกมาประมาณขนาดนี้ เพราะเวลาที่น้ำกระเด็นออกมา แบบนี้ จะไม่เข้าหน้าก้อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราฉีดแบบนี้ไปเสร็จปุ๊บ น้ำจะเข้าหน้าก้อน ทำให้เห็ดเน่าเพราะว่า ทุกครั้งที่เราเก็บ ดอกเห็ดเราก็จะต้องเขี่ยที่เขาเรียกว่าตีนเห็ดออกทุกครั้ง เพื่อ <coughs> ให้เชื้อเห็ด ทำเส้นใยเดินออกมาใหม่ ดอกเห็ดเจริญออกมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ จึงต้องเขี่ยทุกครั้งและทุกครั้งที่เราเขี่ยหลุมก็จะมีความลึกพอมีความลึกเสร็จปุ๊บ เวลาที่เราฉีดน้ำน้ำก็จะขังลงไปมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับเนื่องจากเขามีความลึก จะทำให้ก้อนเน่านะครับ สำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ได้ลองผิดลองถูกนะครับอาจจะมีท่านใดที่ทำและประสบผลสำเร็จมากกว่าที่ผมทำก็มาอธิบายให้ผมฟังด้วยนะครับเป็นการแชร์ความรู้ส่วนท่านใดที่อยากจะทำและไม่เคยทำ ก็ ให้ท่านสามารถที่จะเอาไปเรียนรู้เป็นตัวอย่างด้วยนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับที่เห็ดไม่ออกพร้อมกันเห็ดไม่สามารถที่จะออกพร้อมพร้อมกันออกแบบวันหนึ่งแค่ครึ่งขีดสองขีดสามขีดวิธีการแก้จะมีอยู่วิธีหนึ่งนะครับที่ผมใช้แล้วได้ผลที่ทำให้ออกพร้อมกันแบบนี้นะครับ ก็ผมจะใช้ อย่าง ใช้ฝาเนี่ยมาปิดนะครับ ใช้ฝามาปิดไว้ ท่านใดที่ ไม่มีสำลีก็ใช้เป็นเทปกาวมาปิดไว้ได้สำหรับที่ว่าเราเก็บเก็บดอกเสร็จปุ๊บแล้วก็เขี่ยตีนออกแล้วก็ปิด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 ไว้ ถ้าสมมุติว่าห้าร้อยก้อนเราก็ทำไว้สักครั้งละประมาณร้อยก้อน แล้วก็เปิดหน้าออกใหม่เป็นการบ่มเชื้อเห็ดใหม่อีกครั้งหนึ่งเห็ดก็จะเริ่มออกพร้อมกันแต่จะไม่ทุกก้อนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะออกพร้อมกัน สำหรับข้อมูลในวันนี้หวังว่าจะเป็นข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆมือใหม่ที่สำหรับอยากลองเลี้ยงเห็ดนะครับสำหรับผมไหวและพี่สามขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ